ทุกคนผมไม่ได้ติดพนันอะไรขนาดนั้นนะครับเรื่องบั้งไฟนี่เป็นเรื่องที่ผมชอบเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนภาคอีสาน ประเภทนี้นะครับสนับสนุนมาตลอดประเพณีบุญบั้งไฟ มีการละเล่นกันอยู่ในนั้นแน่นอนนะครับแต่ผมไม่ได้เอาเงินบริจาคไปทำการละเล่นอะไรตรงนั้นเพราะมันผ่านมาประเพณีบุญบั้งไฟเนี่ย3 เดือนแล้ว นะครับที่ไม่มีจุดเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรจะต้องเสี่ยงทายแล้ว
กำลังเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลค่ะ เมื่อเพจท่านเปาออกมาแฉถึงอินฟูคนดังเปิดรับบริจาคแต่กลับนำเงินไปใช้หนี้พนัน โดยเพจท่านเปาเผยว่าเมื่อยูทูบเบอร์ชื่อดังซองดูฮีเปิดรับบริจาคเพื่อจัดตั้งมูลนิธิ แต่กลับถูกเพจต่างๆตั้งข้อสงสัยว่าเงินที่ได้มาอาจถูกนำไปใช้หนี้พนันบั้งไฟ800,000ด้วยหรือไม่ จุดเริ่มต้นมาจากซองดูฮีได้เปิดรับบริจาคโดยให้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวชั่วคราวเพื่อสมทบทุนตั้งมูลนิธิศุกลขึ้นมา ต่อมาหมออ้ำออกมาโพสต์ตั้งคำถามว่าทำไมโพสต์รับบริจาคหายไป รวมถึงเพจเด็กร้านเฮียหงที่อ้างว่ามีแชทหลุด ระบุว่าซองดูฮีมีหนี้บั้งไฟกว่า 800,000 บาทก่อนเปิดรับบริจาค ด้านซองดูฮีจึงรีบออกมาชี้แจงยืนยันว่าเงินทุกบาทใช้ช่วยชายแดนศรีสะเกษเช่นบริจาคโรงพยาบาลกันทรรักษ์ 250,000 บาท ซื้อเสื้อเกราะ 1 ล้านบาท ผ่านผู้กำกับโก้ ซื้อลวดหนามหีบเพลงกว่า 400,000 บาท รวมถึงค่าน้ำดื่ม อาหารและน้ำมันรถกู้ชีพ เจ้าตัวย้ำว่าเปิดรับบริจาคเพียง 2 สัปดาห์ ไม่ได้บังคับใคร 5-10 บาทก็ร่วมได้ พร้อมไลฟ์สดยันชัดว่าไม่เคยเอาเงินไปจ่ายหนี้พนันหรือบั้งไฟ ข้อกล่าวหานี้เป็นการใส่ร้ายและเตรียมดำเนินคดีกับเพจปลอมและผู้เผยแพร่ข้อมูลเท็จ ปัจจุบันซองดูฮีปิดบัญชีรับบริจาคแล้ว เงินที่เหลือราว 500,000 บาทจะนำไปตั้งมูลนิธิอย่างถูกต้อง พร้อมประกาศขายรถฮาร์เลย์ 1.2 ล้านบาท และทำปลาร้าบอง 10,000 กระปุก แจกเป็นของสมนาคุณ โดยย้ำว่าการถ่ายภาพลงคลิปทุกครั้งทำเพื่อใช้เป็นหลักฐาน ไม่ใช่เพื่อหิวแสง และทุกบาททุกสตางค์โปร่งใสตรวจสอบได้ ขณะที่ล่าสุดค่ะซองดูฮีออกมาอัดคลิปชี้แจงว่า ยืนยันว่าผมไม่เคยเป็นหนี้พนัน ผมไม่ได้ติดหนี้พนันอะไรขนาดนั้น เรื่องบั้งไฟเป็นเรื่องที่ผมชอบเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว ผมไม่ได้เอาเงินบริจาคไปเล่นอะไรตรงนั้นแน่นอน เพราะประเพณีบั้งไฟผ่านมา 3 เดือนแล้ว คนที่แคปไปก็เป็นคนที่ไม่ชอบผม
ฝากถึงพี่ๆ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับว่าตอนนี้อย่าเพิ่งร่วมอะไรกับผมมาเลยนะครับให้ยุติไว้ก่อนแต่ผมก็ยังช่วยชายแดนเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะใช้ ทุนทรัพย์ของตัวเองไปก่อนนะครับนั่นแหละให้มันถูกต้องเป็นมูลนิธิค่อยว่ากันเนาะ อันนี้เรามาตามหากระดาษนะครับ ได้ยักอัน
ได้ อันนี้ได้ แล้วไม่รู้ตามหา
โอเคไปตามหากระดาษกัน ต้องเอากระดาษไปปิ้นแล้วผมพอดีว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องไปชายแดนนะครับทุกท่าน ผมจะต้องไปชายแดนแต่เช้าเลย นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะแจ้งความร้องทุกข์เอาหลักฐานทั้งเบิดเนี่ยไว้กับพนักงาน เจ้าที่ท้องถิ่นก่อนเนาะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวไปแจ้งเขาเอ่นว่าเป็นการลงบันทึกประจำวันเนาะ อันดับแรกนะครับ ผมไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับทุกคนนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับการกล่าวหาผู้อื่นลอยๆแล้วก็ไปแขวนในเพจอะ คนที่เขา บ่เคยติดตามเขาก็เขาอาจจะเข้าใจผิดได้เนาะ ส่วนนั้นค่อยว่ากันนะครับเอาส่วนเงิน5 บาทของเขาก่อน นะครับเงิน5 บาท10 บาทของทุกคนเนี่ยผมโดนกล่าวหาแบบนี้ก็ มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะครับคนเข้าใจผิดเนาะผมมีหน้าที่ทำให้มันกระจ่างแจ้งโดยเฉพาะเร็วที่สุดนะ ส่วนเพจ IO อะไรต่างๆเนี่ย ผมปิดคอมเมนต์ไว้เนาะครับเนาะผมยันผมเป็นประสาทก่อน แต่กับเขมรกับพระแห้งแล้วนะครับทุกคนผมไม่ได้ติดพนันอะไรขนาดนั้นนะครับเรื่องบั้งไฟนี่เป็นเรื่องที่ผมชอบเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนภาคอีสาน ประเภทนี้นะครับสนับสนุนมาตลอดประเพณีบุญบั้งไฟ มีการละเล่นกันอยู่ในนั้นแน่นอนนะครับแต่ผมไม่ได้เอาเงินบริจาคไปทำการละเล่นอะไรตรงนั้นเพราะมันผ่านมาประเพณีบุญบั้งไฟเนี่ย3 เดือนแล้ว นะครับที่ไม่มีจุดเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรจะต้องเสี่ยงทายแล้ว ประเพณีบุญบั้งไฟเนี่ยนะครับ มันคนละประเด็นกันเนาะ แล้วคนที่แคปไปเนี่ยก็คือน่าจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่แหละที่เขาอยู่ในกลุ่ม กลุ่มของ เขาเรียกว่าวงการ ไม้ไผ่หวานวงการบั้งไฟอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบผมนั่นแหละนะครับแคปไป ให้เพจอันนี้มันเล่นมันก็ไม่ลงระบุวันที่ด้วยนะ ถ้าคนจริงมันต้องลงระบุวันที่ว่าไม่เหตุมันเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง นะครับมันไม่ใช่ความเป็นจริงเลยใส่ร้ายผมแบบโอ้โห เพิ่งรู้เนาะ ต้นเหตุมันอาจจะเป็นเกิดเพราะว่าผมไปให้กำลังใจพี่จอนนี่หรือเปล่าผมไม่รู้คือกันบนนี้เนาะพี่จอนนี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับผมนะครับ แม้แต่ยืมเงินแค่บาทเดียวผมยังไม่เคยยืมเงินเราเลย ไม่เคยไปได้เงินจากพี่จอนนี่แม้แต่บาทเดียวเลยนะครับตั้งแต่รู้จักกันมา บ่เคยเลย นะครับนะทุกอย่างที่ซอยเหลือกันกับเพราะว่าหัวใจทั้งสิ้น นะครับกับพี่จอนนี่เนี่ยและการที่ผมไปให้กำลังใจเอาที่กรุงเทพก่อนแล้วกันเนาะ ผมไปให้กำลังใจพี่จอนนี่ตอนนั้นน่ะผมไปทำธุระ ที่กรุงเทพผมก็เลยถามว่าอันอายมากก็ไปครับให้ผมไปเป็นหมู่บอ ให้พวกผมไปเป็นหมู่บอเพราะว่าผมกะ เห็นไอ้เครียดก็เลยด้วยความที่รู้จักกันนะเนาะ ถึงผมก็ไม่รู้ว่าไอ้พี่จอนนี่จะทำอะไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแกแต่ความเป็นพี่เป็นน้องที่ยังรู้จักกันมันก็ไม่สมควรที่จะตัดขาดอะไรกันตรงนั้นเพียงเพราะว่าเห็นคนนึงกำลังเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่ผมก็ไปให้กำลังใจยืนยันให้กำลังใจเสมอมาส่วนที่แกผิดก็ว่ากันไปตามผิดเนาะ นะครับ ผมบ่ได้มีส่วนหูส่วนเห็นในบนนี้บ่ได้เฮ็ดผิดกฎหมายอิหยัง
นอกจากนี้ซองดูฮียังทำการแจ้งความคนที่กล่าวหาทำตนเองเสียหาย ขออนุญาตนำหลักฐานการเงินไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันในสิ่งที่ถูกกล่าวหาเบื้องต้นก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเสมอมาครับ ซองดูฮี และโพสต์ข้อความเพิ่มเติมว่า ชี้แจงหลักฐานก็บอกว่าไม่ชี้แจง ทำไมสังคมไทยถึงเป็นแบบนี้ โอเค ต้องกระจ่างภายในคืนนี้